กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WHY BIKER นะฮะ EP ที่แล้วนะเพื่อนๆผมได้ขับคันที่อยู่ตรงหน้านี่เลยนะครับ CBR 1000 RR SP สเปคนอกนะเพื่อนๆต้องบอกว่าตัวเนี้ยแรงม้าเนี่ยของเขาเนี่ย เป็นสเปคนอกจะเยอะกว่าเมืองไทยนะฮะแล้วก็ไม่น่าเชื่อครับว่า CBR 1000 RR SP คันที่อยู่ตรงหน้าคันนี้นะครับแต่งแบบนี้เลยนะครับเต็มๆจะทำให้ผมขับได้เร็วที่สุดนะเพื่อนๆในสนามนะครับเร็วกว่า H2R เร็วกว่า Panigale V4R เร็วกว่า R1M นะฮะไม่น่าเชื่อจริงๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่ารถมัน balance ดีนะเพื่อนๆแล้วก็รถมันค่อนข้างแรงด้วยนะครับตัวนี้นะ เพราะเป็นสเปคนอกนะฮะ รถมันแบบเรียกได้ว่า คุมง่ายนะเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะแฮนด์มันจะแบบ feeling มันจะคุมง่ายมากมันไปต่อได้อย่างต่อเนื่องเนียนๆเลยนะฮะ ก็ทำให้คันนี้เป็น record ใหม่ของผมนะเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาลอง รถอีกค่ายหนึ่งนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็น แชมป์ของ World Superbike นะเพื่อนๆก็คือ Kawasaki ZX10R นะเดี๋ยวเราไปซื้อกันก่อนนะเพื่อนๆ ZX10 นะฮะ แต่ผมคงซื้อรถตลาดมาขี่นะเพื่อนๆผมคงไม่เอาตัวแต่งมาขี่เพราะมันจะขี้โกงนะฮะKAWASAKI ฮะ ZX10 นี่ฮะ 2019 นะเพื่อนๆ คันนี้เลยนะแรงม้าเดิมๆอยู่ที่204แรงม้าแรงกว่า CBR เมื่อสักครู่นะฮะแต่ feeling ไม่รู้เป็นยังไงนะเพื่อนๆ โอ้โหก็ต้องสีเขียวแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะเรามันสายเขียวนะ โอ้สวยว่ะ Double R เหมือนกันนะเพื่อนๆ204แรงม้านะฮะ เยอะกว่าไปประมาณเกือบ10แรงม้านะ แต่แรงม้าไม่สำคัญฮะเพราะว่า H2 ก็เวลาก็ไม่ได้ดีมากนะเพื่อนๆในสนามนะฮะจากที่ผมเคยขี่ คอท่อสีม่วงครับเพื่อนๆ header เป็นไทเทเนียมสีม่วงครับโอ้โห โอ้โหเพื่อนๆ cat อย่างใหญ่หม้อพักอย่างใหญ่เหมือนมากครับเหมือนมากจริงๆเดี๋ยวเราเข้าไปในอู่รถก่อนนะเพื่อนๆได้รถมาก็ต้องเปลี่ยนท่อเลยนะดูฮะเพื่อนๆ คอท่อครับสีม่วงฮะม่วงไทเทด้วยนะ โอ้โห อย่างโหดครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่คือ slip-on นะ Akrapovic นี่คือ Akrapovic full ครับเพื่อนๆ ท่อ full ฮะท่อมันเล็กจังเลย ท่อ full อยู่ที่220นะเพื่อนๆท่อ slip-on 218ท่อ full 220นะฮะ aero ท่อโหดนะ 214 SC ฮะ214 เทอร์มิ218 โยชิ214ฮะ โอ้โหไม่มีอะไรสวยเลยนะ มี Akrapovic เนี่ยนะเพื่อนๆ220นะแรงสุดแล้วนะเพื่อนๆแต่ คอท่อไม่ม่วงนะของเดิมคอท่อม่วงครับเพื่อนๆ แต่ผมว่าไซส์มันยังไงไม่รู้นะขายึดมันแบบ <laughs> ขายึดมันตลกนะโอเคฮะช่างมันนะ อัพเครื่อง step แรกครับ244ครับเพื่อนๆเหมือนจะแรงเท่า CBR แล้วนะ step 2 250ครับโอ้โห250แรงม้านะเพื่อนๆคันนี้ ไปครับ ใส่จานเบรกจานใหญ่ครับจานใหญ่จานทอง เปลี่ยนโซ่ฮะ สีล้อครับมาเชส M10 นะเพื่อนๆยางครับ Pirelli slick นะ ถอดกระจกครับเพื่อนๆ step เดิมนะ step สุดของมันนี่แหละโอ้โห ดูครับ แต่ท่อแบบ ท่อมันเงาไปนะเหมือนของก๊อปเลยมันท่อจีนเลยเพื่อนๆ จุกลดเสียงมึงก็ไม่เอาออกหน่อยวะ นะฮะ ประมาณนี้นะ ZX10 นะ250แรงม้า เดี๋ยวเราไปดู feeling กันดีกว่านะเพื่อนๆโอ้โหแจ่ม สีเขียวนี่มันดุจริงๆมันน่าจะมีให้แต่งลายซิ่งหน่อยนะเพื่อนๆเนาะ รถบ้านนะฮะ แต่เครื่องไม่บ้านๆนะเพื่อนๆเครื่องเป็นชุดคิด แบบเลสซิ่งเลยนะ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาขี่กันเลยนะ มาละโอ้ยเต็มเลยเว้ยโอ้โห V4 ก็มาเว้ย โอ้ย R1M ก็มีเพื่อนๆ จะรอดไหมเนี่ย เสียงแม่ง ท่อเหมือนไม่ได้ ท่อเขาเหมือนไม่ได้ถอดจุกลดเสียงนะ เดินเบาฮะ เดินเบาไม่ค่อยได้ยินเหมือนมันเพราะมันเป็นจุกลดเสียงนะ โอ้ เสียงรอบสูงนี่แม่ง <laughs> โคตรโหดไปเลยดีกว่านะเพื่อนๆไม่ว่าเป็นการเสียเวลา โอ้โห มาครับออกเต็มเต็มเพื่อนๆมีแปะกันนิดนึงฮะ เป็นรถที่ไม่ smooth นะเพื่อนๆบอกเลย คือเป็นรถที่ ต้องใช้ สมาธิสูงฮะ พุ่งมากเพื่อนๆเท่าที่ผมสัมผัส เป็นรถที่จะต้องแต่ง ในการเข้าโค้งพอสมควรนะ ไม่ได้เป็นรถ สุภาพอะคันนี้ ZX10 นะ คือกระโชกโฮกห้างมากนะฮะ โอ้โหเพื่อนๆ จะ290นะเมื่อกี้ ดูผมขับนะเพื่อนๆ โอ้โห รอบต้นไม่ค่อยมีฮะ ต้องใช้ฝีมือในการขับพอสมควรครับคันนี้ <laughs> ขับแล้วคิดถึง CBR 1000มากเพื่อนๆอันนี้มัน แรงฮะแล้วก็คุมยาก ไม่ได้เป็นมิตรกับ คนขับเท่าไหร่นะครับ ZX10 แต่แรงฮะ โอ้โห เวลา 57 นะเพื่อนๆ ผมกลัวมันล้มนะผมก็เลยไม่กล้าใส่เต็มนะฮะ ด้วยความที่รถมัน ดุนะเพื่อนๆ แต่ผมไม่ใช่สไตล์ขี่แบบดุดันนะ ก็อาจจะทำเวลาได้ไม่ดีนะฮะ โอ้ลงหญ้านิดหนึ่งเพื่อนนิดเดียว ไฟแลบครับ โอ้เพื่อนๆมัน โอ้โหมันวงเลี้ยวมันยากจริงๆ แล้วผมมาเร็วไปเพื่อนๆ ผมน่าจะมาเร็วไปนะ โอ้โห บังคับยากครับ ZX10 เวลาไม่ค่อยดีนะ โอ้ต้องใช้ความสามารถค่อนข้างมากครับ <laughs> เฮ้ยขับยาก เพื่อนๆขับยากครับคันนี้ เฮ้ยกดผิดเพื่อนๆ มือไปโดน เรียกว่าดิฟมาเลยนะเพื่อนๆคลิปไม่ต้องนะดิฟมาเลยนะฮะ คือแรงมากรถ คือรถเลือกคนขี่มากนะฮะก็คือ ต้องคนขับต้องดุอ่ะ โอ้ โอ้โห รอบสุดท้ายทำดีสุดแล้วนะฮะ 57.01 นะเพื่อนๆ <laughs> แต่เป็น 57.01 ที่เอายากอ่ะก็คือ เวลาไม่นิ่งอ่ะนะก็คือขี่ยากนะฟีลลิ่งของผมเลยนะครับคือขี่ยาก กว่า CBR 1000 มากนะเพื่อนๆแล้วก็แรงกว่ามากนะครับแล้วก็เรื่องรอบนะช่วงต้นเนี่ยผมว่ามันช่วงแบบ ไม่ถึง ช่วง0ถึง150ผมรู้สึกว่ามันห้อยไปนิดนึงนะเพื่อนๆแล้วก็ แต่เลย150ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะก็ทำให้ในสนามเนี้ยมันก็เลย จุดที่มันควรจะเร็วมันก็เร็วไม่ได้นะมันก็บิดไม่ขึ้นนะคือช่วงออกโค้งอ่ะนะโค้งหนักๆอ่ะ แล้วก็ balance รถ ไม่ใช่รถที่ balance ดีนะฮะไม่ได้เป็นรถที่แบบเป็นมิตรกับผู้ขับละกันนะ อาจจะนักขับจะต้องดุพอสมควรนะเพื่อนๆจะต้องมีทักษะพอสมควรนะ ประมาณนี้นะฮะยังไงก็ เวลาที่ได้ดีที่สุดก็เป็น 57.71 นะเพื่อนๆก็ สู้ CBR 1000ไม่ได้นะ นะฮะสำหรับตัวผมนะ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนด้วยโอเคฮะเดี๋ยวทิ้งกับรีเพย์สวยๆแล้วกันนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ